มารีเกิดมาในครอบครัวชาวนาเล็กๆ ที่จังหวัดพะเยาพ่อของเธอเสียชีวิตจากโรคหัวใจ ตั้งแต่เธออายุเพียงสิบขวบทิ้ง ให้แม่ที่เจ็บป่วยเรื้อรังเป็นคนเดียวที่เลี้ยงดูเธอมาด้วยความยากจนเธอไม่มีของเล่น ไม่มีเสื้อผ้าสวยๆอย่างเด็กคนอื่น แต่เธอมีความฝันเธอฝัน อยากเป็นพยาบาล เพราะอยากรักษาแม่ และเพราะวันหนึ่งเมื่อเธออายุเจ็ดขวบเธอเคยเห็นแม่ทรมานจากโรคหอบหืดแต่ไม่มีเงินแม้แต่จะไปหาหมอความรู้สึกของความช่วยเหลือไม่ได้ในวันนั้นกลายเป็นแรงผลักดันในใจเธอทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อถอยในชีวิต มารีเรียนเก่งขยันและประหยัดเงินทุกบาทที่แม่ให้เธอสอบเข้าโรงเรียนพยาบาลรัฐ ที่เชียงใหม่ได้ และใช้ชีวิตนักศึกษาอย่างเรียบง่ายอยู่หอพักกินมาม่าแทบทุกวันหาเงินพิเศษ ด้วยการรับจ้างดูแลคนไข้พิเศษ ในตอนเย็นทุกเดือนเธอจะส่งเงินให้แม่ที่บ้านแม้จะไม่มากนัก แต่เธอรู้ดีว่าแม่เธอจะยิ้มได้เพียงแค่เห็นจดหมายที่มีชื่อเธอแนบอยู่ หลังเรียนจบเธอไม่ได้เลือกทำงานในเมืองใหญ่ หรือโรงพยาบาลชั้นนำแต่ขอกลับไปทำงาน ที่สถานีอนามัยชุมชนใกล้บ้านเพราะอยากดูแลแม่ที่อายุมากขึ้น และอยากคืนสิ่งดีๆให้กับชุมชน ที่เคยช่วยเหลือเธอมาในยามลำบากนั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่เธอได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งเขาชื่อชัยวัฒน์วิศวกรโยธาของบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่รับงานสร้างถนนลูกรังในหมู่บ้าน ชัยวัฒน์เข้ามาที่สถานีอนามัย เพราะอุบัติเหตุเล็กน้อยที่เกิดจากการลื่นล้ม ขณะทำงานเขาไม่ได้หล่อเหลาแบบดาราแต่มีรอยยิ้มอบอุ่น และคำพูดจริงใจมารีช่วยทำแผลให้เขาเทอาไม่ทันได้สังเกตว่าเขามองเธอด้วยสายตาแบบไหนวันรุ่งขึ้น เขาก็กลับมาอีกครั้งบอกว่ารู้สึกเจ็บแผลและอีกวันก็กลับมาใหม่ จนกลายเป็นคนไข้ประจำในที่สุดเขาก็สารภาพว่าจริงๆแล้วแผลหายดีแล้ว แต่เขาแค่อยากเจอเธอ พวกเขาเริ่มคุยกันมากขึ้นชัยวัฒน์มักจะเล่าเรื่องงานเรื่องคนงานเรื่องชีวิตเมืองกรุงที่เขาเบื่อหน่าย ส่วนมารีก็เล่าเรื่องแม่เรื่องโรงเรียนเรื่องหมู่บ้านที่เธอรักความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อยๆพัฒนาอย่างเงียบๆแต่มั่นคง หลังจากคบกันได้เกือบสองปีเขาขอเธอแต่งงานท่ามกลางงานเลี้ยงเล็กๆที่มีเพียงครอบครัวของเธอและเพื่อนร่วมงานไม่กี่คนมารียิ้มทั้งน้ำตาในวันนั้นเธอรู้ว่าเธอไม่ได้แต่งงานกับคนร่ำรวยแต่เธอแต่งงานกับคนที่เห็นคุณค่าในตัวเธอ อย่างไรก็ตามชีวิตหลังแต่งงานไม่ได้ราบรื่นเหมือนในนิยายแม่สามีของมารีนางสาวนีไม่ได้ชอบเธอตั้งแต่ต้นเพราะเห็นว่าเธอเป็นแค่พยาบาลชนบทไม่มีการศึกษาสูงไม่มีฐานะดีเหมือนหญิงสาวที่เคยหมายตาไว้ให้ลูกชาย นางพูดเสียดสีตลอดเวลาจนบางครั้งมารีต้องกลั้นน้ำตาไว้ไม่ให้ไหลต่อหน้าผู้เป็นสามีแต่เธอก็พยายามทำหน้าที่ลูกสะใภ้ให้ดีที่สุดตื่นแต่เช้าทำอาหารทำความสะอาดบ้านพาแม่สามีไปหาหมอและยังทำงานประจำที่สถานีอนามัยอยู่เสมอ ชัยวัฒน์แม้จะไม่พูดมากแต่ก็รับรู้ทุกอย่างเขาคอยเป็นกลางไม่เข้าข้างใครและมักพูดกับมารีว่าอย่าคิดมากแม่แค่ปากร้ายแต่ใจดี เธอเชื่อเขาและอดทนอย่างเงียบๆเพราะเธอรักเขา วันหนึ่งในช่วงหน้าฝนชัยวัฒน์ออกไปตรวจไซต์งานตามปกติแต่คืนนั้นเขาไม่กลับมาโทรศัพท์ไม่รับบ้านงานบอกว่ามีอุบัติเหตุรถชนรุนแรงขณะกลับบ้านมารีแทบหมดแรงเมื่อได้ยินข่าวเธอวิ่งออกจากบ้านในสายฝนไปยังโรงพยาบาลอำเภอด้วยหัวใจเต้นแรงจนแทบขาด เธอพบเขานอนนิ่งบนเตียงห้อง ไอ ซี ยู มีสายระยงระยางทั่วร่างหมอบอกว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่ไขสันหลังอาการสาหัสโอกาสกลับมาเดินได้มีน้อยมากมารีกุมมือเขาแน่นทั้งน้ำตาเธอรู้ว่าโลกของเธอกำลังพังทลายตรงหน้าแต่ในเวลาเดียวกันเธอกลับได้ยินเสียงแม่สามีสะอื้นเบาๆข้างห้องเมื่อเธอเดินเข้าไปหานางสาวนีกลับกอดเธอไว้แน่นช่วยลูกแม่ด้วยนะมารีแม่ขอร้อง นั่นเป็นครั้งแรกที่มารีเห็นน้ำตาจากผู้หญิงที่เคยแข็งกร้าวต่อเธอและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ในชีวิตที่เธอไม่เคยคาดคิดว่าจะต้องเผชิญ หลังจากวันที่ชัยวัฒน์ประสบอุบัติเหตุชีวิตของมารีเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเธอไม่ได้นอนหลับเต็มตาอีกเลยในหลายคืนต่อมา เธอนั่งเฝ้าข้างเตียงสามีที่นอนแน่งในห้อง ไอ ซี ยู ไม่ขยับไม่พูดไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ ที่เป็นปกติเธอคอยเปลี่ยนผ้าเย็นวัดอุณหภูมิเช็ดตัวและอธิษฐานเงียบๆในใจทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเครื่องวัดชีพจรดังติ๊ดๆอย่างต่อเนื่องหมอแจ้งกับเธอว่าชัยวัฒน์ต้องอยู่ในสภาพนี้ไปอีกนานและแม้ฟื้นขึ้นมาก็อาจไม่สามารถกลับมาเดินได้อีกมารีพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้าแต่ไม่มีแม้แต่คำถามว่าทำไมหรือทำไมต้องเป็นเขาเธอเพียงแต่จับมือเขาแน่นขึ้นแล้วพูดว่าเราจะผ่านไปด้วยกันนะพี่ แม่สามีของเธอนางสาวนีเริ่มเปลี่ยนไปนางไม่ดุด่าไม่เหน็บแนมไม่กล่าวโทษแต่กลับเงียบขรึม และนั่งอยู่มุมห้องเงียบทุกครั้งที่เห็นมารีเช็ดตัวให้ชัยวัฒน์นางจะเบือนหน้าหนีไม่ใช่เพราะรังเกียจแต่เพราะความละอายใจที่เกาะกินใจอยู่เงียบๆมารีไม่ได้ใส่ใจว่ามีใครมองหรือพูดอะไร เธอทำหน้าที่ของภรรยาอย่างเต็มที่ไม่เคยบ่นไม่เคยทอดทิ้งแม้ ในยามที่ต้องป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดอุจจาระปัสสาวะก็ไม่เคยถอยหลังหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปชัยวัฒน์เริ่มรู้สึกตัวเขาลืมตาขึ้นในคืนฝนตกหนักมารีแทบจะล้มทั้งยืนเมื่อเห็นดวงตาคู่นั้นมองเธอแผ่วเบาเธอรีบก้มลงแนบหน้าผากกับมือเขาน้ำตาไหลไม่ขาดสายเขาพึมพำเบาๆว่าเหนื่อยไหมเธอส่ายหน้าไม่เลยพี่แค่ต้องหายดีพอจะกลับบ้านก็พอแล้ว ช่วงเวลาการฟื้นตัวเป็นช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดชัยวัฒน์ต้องเริ่มจากศูนย์ฝึกขยับนิ้วฝึกนั่งฝึกหายใจลึกๆทุกขั้นตอนช้าและเจ็บปวดมารีเป็นทั้งภรรยาพยาบาลคนดูแลและที่พึ่งทางใจเธอเลิกงานที่สถานีอนามัยชั่วคราวเพื่อมาดูแลสามีเต็มเวลาแม่สามีก็เริ่มเข้ามาช่วยบ้างแต่ก็มีบางครั้งที่นางเงียบผิดปกติและแอบรับสายโทรศัพท์อย่างลับๆมารีเริ่มสงสัยเธอไม่ได้ตั้งใจจะล่วงละเมิดแต่ครั้งหนึ่งเธอเดินไปส่งเอกสารทางบัญชีให้พยาบาลแล้วได้ยินนางสาวนีพูดโทรศัพท์ด้วยน้ำเสียงเครียดอย่ามายุ่งตอนนี้ยังไม่ใช่เวล หาฉันขออีกหน่อยให้มันกลับมาเดินได้ก่อนคำพูดนั้น ทำให้หัวใจของมารีตกลงในหลุมลึกเธอไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่กำลังปิดบังเธอ คืนหนึ่งขณะเธอกำลังจะล้างแผลหลังให้ชัยวัฒน์แม่สามีเดินเข้ามาช้าๆสีหน้าลังเลแล้วส่งซองเอกสารสีน้ำตาลให้เธอ ในนี้เป็นสมุดบัญชีธนาคารกับบัตร เอ ที เอ็ม รหัสเขียนเอาไว้ด้านในมีอยู่ห้าล้านบาทเป็นเงินเก็บทั้งหมดของแม่มารีงุนงงเธอมองหน้านางสาวนีอย่างไม่เข้าใจก่อนที่ประโยคถัดไปจะทำให้เลือดในตัวเธอเย็นเฉียบหนีไปซะมารีแม่ขอร้องชีวิตลูกควรจะได้มากกว่านี้อย่าอยู่ที่นี่อีกเลย มารีตัวแข็งน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัวเธอไม่รู้ว่าอะไรเจ็บกว่ากันระหว่างความจริงที่แม่สามีกำลังจะพูดหรือการยื่นเงินให้เธอเหมือนจะไล่เธอไปจากชีวิตลูกชายตนเองแม่หมายความว่ายังไงคะ เธอถามเสียงสั่นนางเสานีหลบสายตาลูกชายแม่มันไม่ได้รักเธอจริงๆหรอกมันแค่กอดเธอไว้ตอนล้มเหลวตอนยังสบายมันเคยคิดจะทิ้งเธอแล้วคำพูดนั้นทิ่มแทงใจเธออย่างหนักมันมีคนอื่นลูกแม่มันโง่มันหลงเด็กคนนั้นมากถึงขั้นจะซื้อคอนโดให้แล้วก็วางแผนหย่ากับเธอหลังปีใหม่แต่มันดันเกิดอุบัติเหตุเสียก่อน มารีทรุดนั่งลงตรงนั้นข้อมือที่ถือซองเอกสารหล่นลงพื้นเธอไม่อยากเชื่อไม่อยากรับรู้ว่าผู้ชายที่เธอดูแลทั้งน้ำตาและเลือดนั้นเคยคิดจะหักหลังเธอเช่นนี้แม่รู้ไหมหนูทิ้งงานทิ้งทุกอย่างเพื่อดูแลเขาหนูคัดขี้ให้เขาเช็ดเลือดให้เขาหนูยอมเป็นคนที่ไม่มีอนาคตเพียงเพื่อหวังว่าสักวันเขาจะกลับมาใช้ชีวิตกับหนูเหมือนเดิมแม่สามีน้ำตาร่วงเธอทรุดตัวลงนั่งข้างมารีแม่รู้แม่เห็นทุกอย่างแม่ถึงยิ่งละอายใจแม่เคยด่าว่าเธอว่าไม่คู่ควรกับลูกแม่แต่คนที่ไม่คู่ควรจริงๆคือมันเองต่างหาก มารีนิ่งงันไม่พูดไม่ร้องไห้ไม่ถามอะไรอีก เธอเดินกลับเข้าไปในห้องพักคนไข้มองสามีที่ยังไม่รู้ว่าเธอได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เขายังคงหลับตาพริ้มใบหน้าซีดเซียวอย่างน่าสงสารเธอยืนมองเขานานมากก่อนจะหยิบผ้าเช็ดหน้าเช็ดเหงื่อให้เขาเหมือนทุกคืนจากนั้นก็หันกลับไปคว้าซองเอกสารสีน้ำตาลยัดใส่กระเป๋าแล้วออกจากห้องโดยไม่พูดอะไรกับใคร คืนนั้นมารีนั่งอยู่ในสวนหลังโรงพยาบาลจนเกือบเช้าเธอมองแสงดาวมองกิ่งไม้ไหวตามลมเธอคิดถึงแม่ที่จากไปแล้วเธอคิดถึงคำสอนของแม่ว่าความดีไม่เคยทำร้ายใครแม้บางครั้งงอมันจะทำให้เราเจ็บเธอพึมพำเบาๆว่าแม่จ๋าหนูทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมแล้วน้ำตาก็ไหลออกมาอย่างไม่หยุดมันไม่ใช่น้ำตาเพราะเสียใจอย่างเดียว แต่มันคือการปลดปล่อยความอัดอั้นความผิดหวังความเหนื่อยล้าทั้งหมดที่เก็บมาเนิ่นนาน รุ่งเช้าเธอกลับขึ้นห้องผู้ป่วยอีกครั้งยิ้มให้ชัยวัฒน์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นและเอ่ยเบาๆ วันนี้เรามาเริ่มฝึกยืนนะพี่เธอเลือกที่จะยังไม่พูดอะไรเพราะเธออยากดูว่าคนที่เธอเคยรักที่สุดในชีวิตจะเลือกทำอะไรต่อไปจะเลือกโกหกต่อหรือจะเผชิญความจริงอย่างลูกผู้ชาย แม้จะรู้ความจริงที่ทำให้หัวใจแตกสลายมารียังคงอยู่ข้างชัยวัฒน์ไม่ต่างจากเดิม เธอยังป้อนข้าวพาไปทำกายภาพบำบัดเปลี่ยนเสื้อผ้าทำทุกอย่างเหมือนคนที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแม้ภายในใจเธอเต็มไปด้วยบาดแผลและความเจ็บปวดที่ยากจะสมานเธอไม่ได้พูดเรื่องที่แม่สามีบอกเธออยากดูว่าผู้ชายตรงหน้าจะพูดอะไรบ้างไหมเขาเคยรักเธอจริงไหมหรือแค่เล่นบทคนดีเพื่อหวังจะกอดเธอไว้ในยามอ่อนแอ ชัยวัฒน์ยังคงนิ่งเงียบเขาฝึกยืนฝึกขยับร้องไห้บ้างโกรธตัวเองบ้างมีบางครั้งที่เขาเผลอแสดงสีหน้ารำคาญเมื่อเธอช่วยพยุงมันไม่ใช่สีหน้าองค์คนสำนึกผิดแต่มากกว่าคือความขุ่นเคืองที่ตนเองไร้ความสามารถมารีพยายามเข้าใจเธอบอกตัวเองว่าเขาคงเครียดและสับสนแต่ทุกครั้งที่เขาหันหน้าหนีสายตาเธอหรือเผลอพูดคำว่าถ้าไม่มีเธอฉันคงแย่ด้วยน้ำเสียงไม่จริงใจหัวใจของเธอก็ยิ่งชาแข็ง สองสัปดาห์ต่อมาขณะที่เธอออกไปซื้อของใช้สำหรับผู้ป่วยเธอเดินสวนกับพยาบาลเวรกลางคนที่รู้จักกันดีพยาบาลคนนั้นแอบกระซิบว่าเมื่อเช้ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาหาชัยวัฒน์เธอหน้าตาดีใส่ชุดแฟชั่นดูไม่ใช่ญาติหรือเพื่อนร่วมงานเก่ามารีขอบคุณข้อมูลนั้นแม้สีหน้าจะนิ่งเฉยแต่ในใจคล้ายมีอะไรบางอย่างร้อนวาบเธอกลับขึ้นห้องเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจเริ่มคุกรุ่นเธอเปิดโทรศัพท์เข้าแอปโอนเงินของสามีซึ่งเธอยังมีรหัสใช้อยู่เพราะเคยช่วยดูแลบัญชีหลังแต่งงานเธอพบรายการโอนเงินเข้าบัญชีหนึ่งในช่วงสามเดือนก่อนเกิดอุบัติเหตุโอนต่อเนื่องทุกสัปดาห์เป็นจำนวนไม่น้อยและมีชื่อบัญชีที่เธอไม่คุ้นเลย เธอเริ่มสืบค้นชื่อผู้รับเงินในโซเชียลมีเดียและพบว่ามีหญิงสาวชื่อกันดาโปรไฟล์ของหญิงสาวคนนั้นเต็มไปด้วยรูปหรูหราถ่ายกับของแบรนด์เนมรถคันใหม่บ้านเช่าหรูซึ่งล้วนเป็นสิ่งที่มารีกับชัยวัฒน์ไม่มีเลยแม้แต่น้อยและที่สะเทือนใจที่สุดคือมีภาพที่กันดาโพสต์กับชัยวัฒน์เมื่อห้าเดือนก่อนเป็นออกภาพที่ทั้งสองอยู่ในร้านอาหารหรูและกันดายังเขียนแคปชั่นใต้ภาพว่ากับคอนอที่เข้าใจทุกอย่างของฉันตัวจริงไม่ต้องพูดเยอะมารีแทบไม่เชื่อสายตาเธอเคยเชื่อว่าชัยวัฒน์เป็นคนเรียบง่ายจริงใจไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแต่ภาพนี้บอก ทุกอย่างว่าเขาเคยมีชีวิตลับชีวิตที่เธอไม่เคยรู้ไม่เคยมีส่วนร่วมและไม่เคยถูกนับว่าเป็นคนของเขาจริง ฮ่าฮ่า เธอไม่พูดเธอเพียงแต่เก็บข้อมูลทั้งหมดไว้ในโทรศัพท์และเฝ้ามองท่าทีของชัยวัฒน์อย่างเงียบๆคืนนั้นเขาเอ่ยกับเธอว่า ถ้าฉันกลับมาเดินได้เธอจะยังอยู่ไหมเธอยิ้มบางๆตอบว่าพี่คิดว่าหนูอยู่เพราะอะไรเขานิ่งไปไม่มีคำตอบและเธอก็ไม่อยากได้ยินคำตอบนั้นด้วยซ้ำสองวันถัดมามารีกลับจากซื้อข้าวกลางวันพบผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างเตียงชัยวัฒน์หญิงสาวสวมเสื้อผ้าราคาแพงกลิ่นน้ำหอมฉุนและมีแววตาไม่เป็นมิตรเธอหันมามองมารีแล้ววัสยยิ้มเธอคงเป็นเมียเก่า มารีไม่ตอบเธอเดินไปวางถุงข้าวแล้วพูดกับน้ำเสียงเรียบว่าฉันยังไม่ได้หย่ายังไม่เก่าขนาดนั้น กันดาหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าแต่เขาไม่ได้รักเธอแล้วเขาแค่ติดหนี้บุญคุณเธอเท่านั้นเขาบอกฉันเองว่าแค่รอให้เดินได้เมื่อไหร่เขาจะหย่าแล้ว เราจะเริ่มต้นใหม่ด้วยกันชัยวัฒน์นอนนิ่งไม่ปฏิเสธไม่แก้ตัวนั่นคือคำยืนยัน อันที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับมารีเธอไม่โกรธไม่ตบตีไม่แผดเสียงแต่เดินออกไปจากห้องทันที เธอไปนั่งในสวนสาธารณะหลังโรงพยาบาลอีกครั้งมือสั่นเท้าขณะเปิดโทรศัพท์พิมพ์คำว่า สำนักงานทนายความอย่าน้ำตาไหลออกมาช้าๆเธอไม่รู้ว่าที่ร้องไห้เพราะเสียใจหรือเพราะโล่งใจที่ในที่สุดก็ได้เห็นความจริงในมุมที่เคยพยายามหลอกตัวเองว่าไม่มีอยู่จริงคืนวันนั้นเธอกลับบ้านเช็ดน้ำตาแล้วเขียนจดหมายถึงแม่สามีทิ้งท้ายว่าขอบคุณที่บอกความจริงกับหนูก่อนจะสายไปหนูจะจากไปอย่างสงบไม่ใช่เพราะเงินในบัญชีแต่เพราะหนูเลือกตัวเองเป็นครั้งแรก เช้าวันรุ่งขึ้นเธอหิ้วกระเป๋าใบเล็กออกจากโรงพยาบาลไม่มองกลับหลังอีกเลยเธอไปหาทนายทำเรื่องยื่นคำร้องขอหย่าพร้อมหลักฐานทุกอย่างที่เก็บไว้อย่างรัดกุมภายในใจของมารีไม่มีความแค้นไม่มีการล้างแค้นไม่มีความอยากเอาชนะเธอเพียงอยากเดินออกมาจากชีวิตที่เคยคิดว่าเป็นของตัวเองแต่แท้จริงแล้วเธอไม่เคยมีส่วนร่วมจริง ฮ่าฮ่า สามวันต่อมาเธอย้ายไปอยู่ที่ห้องเช่าเล็กๆใกล้คลินิกเอกชนที่เพื่อนเก่าแนะนำให้สมัครงานเธอกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งท่ามกลางความเงียบเหงาแต่มีอิสระเธอไม่มีใครมาดูถูกไม่มีใครสั่งไม่มีใครโกหกเธอได้นอนหลับเต็มตาเป็นคืนแรกในรอบหลายเดือนเช้าวันถัดมาเมื่อแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเธอลุกขึ้นยืนมองตัวเองในกระจกแล้วยิ้มบางๆฉันจะอยู่ต่อได้แน่นอนเธอกระซิบกับตัวเองด้วยเสียงที่มั่นคง หลังจากมารีย้ายออกจากโรงพยาบาลและหายไปจากชีวิตของชัยวัฒน์อย่างเงียบๆเธอก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ ในห้องเช่าเล็กๆที่ตั้งอยู่บนชั้นสามของตึกเก่าในตรอกย่านชานเมืองห้องเล็กแค่เพียงพอให้วางเตียงเดี่ยวหนึ่งตัวโต๊ะทำงานนอนเล็กๆกับตู้เย็นเครื่องจิ๋วมันไม่หรูหราไม่สะดวกสบายแต่เธอรู้สึกปลอดภัยปราศจากเสียงตะโกนของแม่สามีปราศจากกลิ่นน้ำหอมผู้หญิงคนอื่นติดเสื้อสามีและที่สำคัญที่สุดปราศจากความหลอกลวงที่เคยกัดกินหัวใจเธอทุกวันมารีตื่นเช้าเหมือนเคยใส่เสื้อพยาบาลตัวเดิมเดินไปทำงานที่คลินิกเอกชนแห่งใหม่ซึ่ง งงเป็นของเพื่อนเก่าสมัยเรียนพื้นที่คลินิกไม่ใหญ่มากมีหมอประจำหนึ่งคนพยาบาลอีกสองคนและเจ้าหน้าที่หน้าฟรอนต์หนึ่งคนบรรยากาศเรียบง่ายสบายใจไม่มีพิธีรีตองหรือการแข่งขันเธอรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้งไม่ต้องระวังคำพูดไม่ต้องเอาใจใครไม่ต้องฝืนยิ้มให้ผู้ชายที่ใจไม่ได้อยู่กับเธอ ช่วงเวลาหลังเลิกงานมารีใช้เวลาอยู่กับตัวเองเธอเริ่มเขียนบันทึกอีกครั้งบันทึกสิ่งเล็กๆที่เธอเคยมองข้าม เช่นกลิ่นหอมของกาแฟตอนเช้าแสงแดดที่ลอดผ่านม่านหน้าต่างหรือเสียงเด็กหัวเราะจากห้องข้างๆทุกสิ่งที่เคยถูกกลบด้วยความเครียดและความทุกข์เริ่มกลับมาเป็นสิ่งที่เธอรู้สึกขอบคุณและรับรู้ด้วยหัวใจคืนหนึ่งขณะนั่งเขียนบันทึกที่โต๊ะริมหน้าต่างเธอได้ยินเสียงเคาะประตูเบาๆมารีเปิดประตูพบกับชายชรารูปร่างผอมสูงใส่เสื้อเชิ้ตขาดขาดถามอย่างสุภาพว่า น้องพอมีข้าวเหลือบ้างไหมลุงไม่ได้กินอะไรทั้งวันแล้ว เธอไม่ลังเลเลยรีบนำข้าวกล่องที่เพิ่งซื้อมาให้ ลุงรับไปด้วยแววตาสั่นระริกพูดขอบคุณซ้ำๆจนเธอรู้สึกอบอุ่นใจแค่ได้ให้แค่ได้เห็นคนอีกคนมีความหวังแม้เพียงมือเดียว ก็ทำให้หัวใจเธออิ่มอย่างประหลาด หลายวันผ่านไปมารีเริ่มสนิทกับลุงคนเดิมซึ่งเธอเรียกเขาว่าลุงบุญธรรมลุงเล่าว่าลูกชายหายไปหลายปีแล้วปล่อยให้เขาอยู่ตามลำพังไม่มีใครเหลียวแลเธอฟังอย่างเงียบๆไม่ถามซอกแซกไม่ตัดสินเธอแค่ฟังเพราะรู้ดีว่าการมีใครสักคนฟังโดยไม่วิจารณ์นั้นมีค่าแค่ไหนระหว่างที่เธอใช้ชีวิตอย่างสงบเสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นจากหมายเลขแปลกเธอลังเลแต่ก็กดรับปลายสายคือแม่สามีเก่าเสียงของนางอ่อนลงอย่างที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อนมารีแม่ขอโทษนะที่รบกวนแต่แม่แค่อยากบอกว่า ชัยวัฒน์กำลังจะแต่งงานมารีนิ่งไปครู่ หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเรียบยินดีด้วยค่ะแม่ปลายสายเงียบไปเหมือนจะไม่คิดว่าเธอจะตอบแบบนั้นก่อนเอ่ยเบาๆว่าแม่ไม่รู้จะพูดยังไงแต่อยากให้รู้ว่าแม่ขอบคุณมากที่เคยดูแลลูกชายแม่ถ้าไม่มีเธอวันนั้นเขาคงไม่รอดักแล้วสายก็ถูกตัดไป มารีวางโทรศัพท์ลงโดยไม่รู้สึกอะไรไม่เจ็บไม่เศร้าไม่ดีใจไม่เสียดายมันเหมือนฟังข่าวของคนแปลกหน้าคนหนึ่งที่เคยเดินสวนกันในชีวิตมันไม่เหลืออะไรให้เสียใจอีกต่อไปเย็นวันนั้นเธอเดินไปตลาดซื้อดอกไม้หนึ่งช่อเล็กๆกับขนมปังปิ้งหนึ่งชิ้นแล้วแวะสวนสาธารณะนั่งมองเด็กวิ่งเล่นเธอเริ่มยิ้มมากขึ้นเริ่มหัวเราะเบาๆกับตัวเองเมื่อเห็นเด็กล้มแล้วลุกเริ่มรู้สึกว่าการได้อยู่ได้หายใจและได้ใช้ชีวิตแม้เพียงวันธรรมดาก็เป็นพรที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งเดือนต่อมาขณะกำลังล้างแผลให้คนไข้ชายสูงอายุในคลินิก เธอได้ยินเสียงประตูเปิด พร้อมกับเสียงผู้ชายถามว่า ขอโทษครับบอที่นี่รับรักษาอุบัติเหตุเล็กน้อยไหมครับ ผมโดนเหล็กบาดตอนทำงาน เธอเงยหน้าขึ้น และพบกับชายหนุ่มร่างสูงผิวเข้มผมสั้นนอใส่เสื้อช่างก่อสร้างเขามีแผลที่แขนและรอยยิ้มประหม่ามารีพยักหน้าเบาๆ เข้ามานั่งตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวฉันล้างแผลให้ ระหว่างที่เธอทำแผลชายหนุ่มก็มองเธอเงียบๆแล้วพูดว่ามือคุณอุ่นจังผมไม่เจ็บเลย มารียิ้มแต่ไม่ตอบอะไรเธอคุ้นเคยกับคำพูดชมแบบนี้จากผู้ชายแต่ครั้งนอ นี้กลับรู้สึกบางอย่างแปลกไปมันไม่ใช่คำพูดจีบมันเหมือนคำพูดจริงใจ จากคนที่อยากบอกความรู้สึกตรง ฮ่าฮ่า ชายหนุ่มคนนั้นชื่อธนมเป็นวิศวกรโยธาที่ทำงานอยู่ไซต์ก่อสร้างใกล้คลินิก เขามีแม่ที่ป่วยติดเตียงอยู่ต่างจังหวัด และเป็นลูกคนเดียว ไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีแฟนจริงจัง เพราะไม่มีเวลาและไม่อยากสร้างภาระให้ใครเขากลับมาเปลี่ยนผ้าพันแผลทุกสามวัน และทุกครั้งก็มักจะถืออะไรเล็กๆน้อยๆมาฝากเธอบางวัน เป็นขนมปังออกบางวันเป็นดอกไม้ทางบางวันเป็นผลไม้จากบ้านที่แม่ส่งมาเขา ไม่เคยพูดเกินเลย ไม่เคยล้ำเส้นแต่ความสม่ำเสมอ และความใจดีของเขาค่อยๆซึมลึกในหัวใจของมารีโดยไม่รู้ตัว เธอไม่ได้ตอบรับหรือเปิดเผยอะไรในทันที เพราะเธอยังมีรอยแผลในใจที่ยังไม่จางแต่เธอก็ไม่ปฏิเสธ ที่จะคุยกับเขาไม่หลบหน้าไม่ทำเย็นชาและเมื่อมีวันหนึ่งที่ธนมถามว่า คุณเคยมีครอบครัวมาก่อนไหม เธอก็ตอบตรงๆ ฉันเคยแต่งงานค่ะแต่ตอนนี้หย่าแล้ว ธนมเงียบไปนิดหน่อยก่อนจะยิ้มบางๆ ก็ดีครับผมจะได้ไม่ต้องงอเป็นคนแรกของคุณแต่ขอเป็นคนสุดท้ายได้ไหม มารีหัวเราะเบาๆเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเธอรู้ว่าเขาพูดเล่นแต่หัวใจของเธอกลับรู้สึกอบอุ่นอย่างน่าประหลาด ค่ำคืนนั้นมารีนั่งเขียนบันทึกอีกครั้งบรรทัดสุดท้ายของหน้าเธอเขียนว่าบางครั้งการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่เรื่องน่าอายตราบใดที่เราเริ่มต้นด้วยหัวใจที่ยังเชื่อในความรัก เธอปิดสมุดแล้วเงยหน้ามองฟ้ารู้สึกได้ว่าความเจ็บปวดกำลังจางลงและแสงอ่อนของความหวังเริ่มกลับมาอย่างเงียบๆ หลังจากวันนั้นความสัมพันธ์ระหว่างมารีกับธนมค่อยๆเติบโตอย่างช้าๆและมั่นคงเหมือนต้นไม้ที่งอกเงยจากพื้นดินที่เคยแห้งแล้งแม้เธอจะยังไม่ได้เปิดหัวใจทั้งหมดแต่ทุกการพบเจอทุกถ้อยคำธรรมดาทุกการกระทำเล็กน้อยที่เขาทำให้ล้วนกลายเป็นก้อนกรวดที่วางเรียงบนเส้นทางใหม่ที่เธอกำลังเดินไปอย่างระมัดระวังธนมไม่ใช่ผู้ชายที่หวือหวาไม่พูดคำหวานไม่ทำสิ่งโรแมนติกเกินจำเป็นแต่เขาอยู่ตรงนั้นเสมอทุกครั้งที่มารีเลิกงานเขาจะยืนรอเธออยู่หน้าคลินิกพร้อมมอเตอร์ไซค์คันเล็กๆที่เคยใช้ไปทำงานก่อสร้างทุกวันศุกร์เอ ขาจะซื้อของจากตลาดเย็นแถวที่พักเธอแบกถุงข้าวถุงกับข้าวขึ้นบันไดสามชั้นมาให้ทั้งที่ตัวเองเหนื่อยแทบขาดใจจากไซต์งานตลอดวัน มารีเริ่มชินกับการมีใครสักคนอยู่เคียงข้างโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนเธอเคยชินกับการเป็นฝ่ายให้แต่ธนมทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเองก็มีค่าพอที่จะเป็นผู้รับเช่นกันมีอยู่วันหนึ่งขณะที่ฝนตกหนักเธอลืมร่มไว้ที่คลินิก และตั้งใจจะวิ่งกลับห้องตามปกติแต่เมื่อเธอก้าวออกจากประตูเธอก็เห็นเขายืนหน้ากลางร่มรออยู่โดยไม่พูดอะไรเพียงยื่นร่มให้เธอแล้วเอ่ยว่าเปียกแล้วเดี๋ยวไม่สบายจากนั้นก็เดินเคียงข้างเธอใต้ร่มคันเดียวท่ามกลางสายฝนพรำเงียบๆไม่พูดมากแต่ความรู้สึกกลับท่วมท้นจนเธออยากจะร้องไห้เพราะหัวใจอบอุ่น ธนมเริ่มสนิทกับลุงบุญธรรมข้างห้องที่มารีดูแลมาตลอด เขามาช่วยลุงติดตั้งหลอดไฟใหม่ ซ่อมพัดลมพาไปหาหมอ และในวันหยุดก็จะมานั่งคุยกับลุงนานเป็นชั่วโมงมารีมองภาพนั้นแล้วรู้สึกว่าคนตรงหน้านี้ ไม่ใช่แค่คนดีแต่เป็นคนที่มีหัวใจใหญ่โตพอจะกอดทั้งโลกเธอและความบอบช้ำของเธอไว้ได้เธอเริ่มปล่อยวางอดีต เริ่มเปิดใจเล่าเรื่องราวในอดีต ให้ธนมฟังมากขึ้น ตั้งแต่วันที่แม่จากไปชีวิตในโรงเรียนพยาบาลความรักที่เคยคิดว่าจริงใจ จนถึงวันที่ถูกคนรักทรยศ และเดินออกจากโรงพยาบาลด้วยหัวใจแหลกสลายธนมฟังเงียบๆไม่แทรกไม่พูดปลอบใจแบบโลกสวยเขาเพียงพูดเบาๆว่า ผมไม่อยากเป็นคน ที่มาแทนใครผมแค่อยากอยู่ตรงนี้ถ้าเมื่อไหร่คุณ พร้อมจะหันมาเห็นผมผมก็จะยังอยู่ ประโยคนั้น ทำให้มารีเงียบไปนานเธอไม่ตอบอะไรในวันนั้นแต่เธอรู้ว่าเขากำลังเดินเข้ามาในหัวใจเธออย่างช้าๆและมั่นคงเหมือนรากไม้ที่ยึดแน่น โดยไม่ต้องเปล่งเสียง หนึ่งเย็นวันเสาร์ที่ฝนไม่ตกอากาศเย็นสบายมารี และธนมตัดสินใจพาลุงบุญธรรมไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะใกล้ๆธนมพาลุงนั่งรถเข็นขณะที่มารีเดินถือกระเป๋าเผ้าใส่น้ำกับขนมปังบรรยากาศเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความสุขลุงหัวเราะเสียงดังอย่างที่ไม่เคยได้ยินมานานท้องฟ้ายามเย็นทอแสงสีส้มอมชมพูส่องกระทบใบหน้ามารีที่กำลังยิ้มเงียบๆอยู่ข้างธนมขณะนั้นเองธนมหันมาหาเธอแล้วพูดว่าคุณรู้ไหมเวลาคุณยิ้มแบบนี้โลกทั้งใบมันดูสว่างขึ้นมารีหัวเราะเบาๆแล้วตอบว่าคุณก็รู้จักพูดหวานเหมือนกันนะธนมหัวเราะเขายื่นมือ มากุมมือเธอเบาๆโดยไม่พูดอะไรต่อแค่นั้นพอแล้วสำหรับเธอแค่มือที่อบอุ่นและไม่ปล่อยให้เธอเดียวดาย หลายเดือนผ่านไปความสัมพันธ์ของทั้งคู่แนบแน่นขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีสถานะไม่ต้องมีคำสัญญามารีไม่ได้ต้องการแหวนไม่ต้องการดอกไม้ไม่ต้องการวันครบรอบเธอแค่ต้องการใครสักคนที่อยู่ข้างเธอในวันที่เหนื่อยวันที่ไม่อยากพูดกับใครและธนมคือคนคนนั้นวันหนึ่งหลังเลิกงานเธอกลับมาที่ห้องพบว่าธนมเตรียมอาหารเย็นไว้ให้มีข้าวผัดง่ายๆไข่ดาวและน้ำส้มคั้นในแก้วพลาสติกเขาเขียนโน้ตแปะไว้ว่าวันนี้คุณเหนื่อยมากแน่ๆผมเลยทำเผื่อไว้ถ้าไม่อร่อยค่อยว่ากัน เธอนั่งลงตรงโต๊ะไม้เตี้ยๆในห้องเล็กกินข้าวผัดที่ไม่สงบ รูปแบบแต่น้ำตากลับซึมออกมาโดยไม่รู้ตัวเพราะมันคือความใส่ใจ ที่ไม่มีเงื่อนไขไม่มีการหวังผลไม่มีความจำเป็นต้องทำแต่มันคือความรักที่แสดงออกโดยธรรมชาติ เช้าวันถัดมาเธอตื่นขึ้นมาเปิดหน้าต่างเจอลมเย็นพัดเบาๆกลิ่นฝนจางๆจากเมื่อคืนลอยปะปนมากับกลิ่นต้นไม้เธอหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดหน้าใหม่แล้วเขียนว่าหัวใจที่เคยแตกมันไม่ได้แปลว่าจะไม่มีวันเต้นอีกครั้งบางนาทีการแตกสลายคือวิธีเดียวที่จักรวาลจะเปิดทางให้สิ่งใหม่เข้ามาเธอปิดสมุดแล้วหันไปมองคนที่นอนข้างๆบนเสื่อที่ปูพื้นในห้องเล็กธนมยังหลับอยู่มือข้างหนึ่งของเขากุมมือเธอไว้แน่นเหมือนกลัวเธอหายไปมารีก้มลงจูบหน้าผากเขาเบาๆแล้วกระซิบว่าฉันอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนแล้ว เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งปีเต็มหลังจากมารีออกจากโรงพยาบาลชีวิตของเธอเปลี่ยน จากหน้ามือเป็นหลังมือจากผู้หญิง ที่เคยหมดศรัทธาในความรักกลับกลายเป็นผู้หญิง ที่มีรอยยิ้มบนใบหน้าแทบทุกวันเธอมีงานที่มั่นคงคนรอบตัวที่จริงใจ และผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไม่เพียงแต่เดินเคียงข้างแต่ยังช่วยเก็บเศษหัวใจที่แตกละเอียดของเธอขึ้นมาต่อใหม่ ทีละชิ้นวันเวลาของมารีดู เรียบง่ายเธอตื่นแต่เช้าไปทำงานกลับมาเตรียมอาหารเย็นกับถนมบางวัน ก็ช่วยลุงบุญธรรมซักผ้าหรือพาไปหาหมอทุกอย่างเป็นกิจวัตรที่ไม่หรูหราแต่เต็มไปด้วยความหมายคืนหนึ่ง งอหลังอาหารค่ำถนมนั่งเล่นกีตาร์เก่าๆที่เขาซื้อมาจากตลาดนัดเสียงเพลงเบาๆกับเสียงหัวเราะของลุงบุญธรรมทำให้บรรยากาศในห้องเล็กๆนั้นเต็มไปด้วยชีวิตมารีนั่งฟังเงียบๆแล้วจู่ๆก็พูดขึ้นว่าฉันไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตจะเรียบง่ายและมีความสุขได้ขนาดนี้ ธนมหยุดเล่นกีตาร์มองหน้าเธอแล้วตอบว่าผมก็ไม่เคยคิดว่าการเจอคุณจะเปลี่ยนทุกอย่างในชีวิตผมพูดจบเขาก็หยิบกล่องเล็กๆออกมาจากกระเป๋าเสื้อยืดมันไม่ใช่กล่องกำมะหยี่ราคาแพงแค่กล่องกระดาษธรรมดาที่พันด้วยเชือกปอเขาเปิดออกช้าๆเผยให้เห็นแหวนเงินวงเล็ก ซอกๆธรรมดาที่สุดเท่าที่จะธรรมดาได้เขายื่นให้เธอแล้วพูดเสียงเบาแต่ชัดเจนไม่ได้ขอแต่งงานนะผมแค่ขออยู่กับคุณแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าคุณโอเคกับแหวนวงนี้ก็ใส่ไว้อย่าให้หล่นหายก็พอมารีเงียบไปน้ำตาเอ่อคลอเธอไม่ได้รู้สึกเหมือนถูกขอแต่งงานแต่รู้สึกเหมือนได้รับสัญญาจากใครบางคนที่ไม่เคยสัญญาอะไรมั่วๆในชีวิตเธอยื่นนิ้วให้เขาใส่แหวนโดยไม่พูดอะไรเลยและในคืนนั้นเธอหลับไปพร้อมกับมือที่ยังสวมแหวนไว้แน่นไม่ยอมถอด หลายสัปดาห์ต่อมาคลินิกที่มารีทำงานเริ่มมีการขยายพื้นที่หมอประจำคลินิกมอบหมายให้เธอเป็นหัวหน้าพยาบาลดูแลแผนกใหม่ เธอต้องไปประสานงานกับหน่วยงานรัฐหลายแห่งหนึ่งในนั้นคือโรงพยาบาลเก่าที่เธอเคยดูแลชัยวัฒน์วันที่เธอก้าวเข้าไปในห้องประชุมของโรงพยาบาลนั้นเธอไม่ได้คาดคิดว่าจะพบเขานั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะเขาดูผอมลงแต่ก็ยังพยายามแต่งตัวดีเช่นเดิมสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปจากชายหนุ่มที่เคยมั่นใจในตัวเองกลายเป็นคนที่พยายามควบคุมสีหน้าท่าทางเมื่อเห็นเธอก้าวเข้ามาเธอพยักหน้าให้เขาเบาๆก่อนนั่งลงโดยไม่พูดอะไร การประชุมดำเนินไปอย่างเป็นทางการไม่มีคำพูดใดระหว่างเขาและเธอจนกระทั่งพักเบรกเขาเดินมาหาเธอช้าๆพร้อมถือแก้วน้ำสองใบเธอสบายดีใช่ไหม เขาถามเสียงเรียบมารีรับน้ำมาแต่ไม่แตะต้องก่อนจะตอบดีค่ะดีมากด้วยเขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดฉันเคยคิดถึงเธอบ่อยมากหลังจากแต่งงานไปไม่นานทุกอย่างก็พังมารีมองเขานิ่งๆไม่ตอบเขาพูดต่อกันดาทิ้งฉันไปแล้วเหมือนที่เธอเตือนวันนั้นฉันโง่เกินไปมองไม่เห็นคนที่รักฉันจริงๆเธอยิ้มบางๆมันสายไปแล้วข้าพี่ชัยวัฒน์ฉันให้อภัยพี่ตั้งแต่วันที่เดินออกจากห้อง องค์พักคนแค่วันนั้นแล้วเขานิ่งเงียบก่อนจะพยักหน้าเบาๆเธอพูดต่อฉันไม่ได้เสียใจที่เคยดูแลพี่ตอนนั้นแต่ฉันจะไม่กลับไปเจ็บอีกครั้งงอเขาเอ่ยเบาๆว่าฉันดีใจที่เธอเจอคนดีๆเธอยิ้มฉันก็หวังว่าพี่จะได้เริ่มต้นใหม่ในแบบที่พี่สมควรได้รับจากนั้นเธอก็หันหลังเดินกลับเข้าห้องประชุมปล่อยให้เขายืนนิ่งอยู่นานโดยไม่หันกลับไปมอง หลังจากวันนั้นธนมสังเกตว่าเธอเงียบลงเล็กน้อย แต่ไม่ได้เศร้าเขาไม่ถามอะไร แต่ในคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่นั่งกินข้าวอยู่ในห้องเธอพูดขึ้นมาเองว่า ฉันเจอเขาแล้ว ชัยวัฒน์ ธนมเงยหน้ามองเธอแต่ยังไม่พูด เธอเล่าทุกอย่างให้ฟังโดยไม่หลบสายตาและจบด้วยประโยคว่า ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยมันเหมือนฝุ่นที่เคยเข้าตาแต่ตอนนี้ลมพัดมันออกไปหมดแล้ว ธนมหัวเราะเบาๆก่อนนอจะเอื้อมมือมากุมมือเธอ ดีแล้วครับ เพราะผมไม่รู้จะซื้อยาหยอดตาที่ไหนให้คุณ เธอหัวเราะทั้งน้ำตาแล้วซบไหล่เขาอย่างเหนื่อยล้าแต่โล่งใจ ค่ำคืนนั้นพวกเขานั่งฟังเสียงฝนด้วยกันอีกครั้งไม่ใช่เสียงฝน ที่พาเธอจมกับความเศร้าเหมือนวันเก่า แต่เป็นเสียงฝนที่กล่อมให้หัวใจเธอและเบาสบายมารีหลับไปพร้อมกับแหวนวงเล็กที่ยังอยู่บนนิ้วนาง และธนมนอนข้างเธออย่างเงียบๆมือของเขายังวางทาบบนมือเธอราวกับจะบอกว่าไม่ว่าเธอจะเคยเจ็บปวดมากแค่ไหนในตอนนี้เธอไม่ต้องแบกมันคนเดียวอีกต่อไปแล้ว เพราะเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว